สวัสดีครับเฮ้ยปลาคอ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  นี่ครับ เห็นไหม อันนี้บ่เคยบ่เคยจับปลาคอครับ พี่น้อง เฮ้ย ฮัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะจับไปเบิ้งเขาจะจับได้บ่
ฮะ
เขาจะจับได้บ่
ยังเนี่ย ปาดตกไงพี่น้องมึงดู
ปลาคอค่ะปลาคอ
ไอ้เทียน ไอ้เทียนมาที่ เร็วเร็วเร็ว
มาดูปลาช่อนใหญ่
ปาด
หมูไม่ต้องเอามา
พี่น้อง มึงดู ปาดพี่ใหญ่แท้ เฮ้ย ปาด ดูดูครับพี่น้อง เฮ้ย
จับปลาให้ดู
มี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 โกนพร้อมพี่น้อง โกน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้กระถินจับตัวหนึ่งนะ มึงดูพี่น้อง เขาจับได้ป่ะนี่ อุ้ย
มาจับให้หน่อย มาจับให้แม่หน่อย
ปาด
มาจับปลาลงมาจับปลาหนึ่ง
<laughs> ตกแง่พี่น้องอุ้ย ถ้าลมคือจบเลยนะ
เอ็ด
นี่ นายแบบฉันมาแล้วจัดไป
ลงมาดิลงมา